พบกับพี่แยมอีกแล้วนะครับ เซลล์พี่แยม MG นะครับ มาพร้อมกับรถยนต์ไฮบริดนะครับ MG3 Hybrid Plus รุ่นท็อปนะครับ รุ่น X พร้อมชุดแต่งพามาชมกันเลย MG3 Hybrid Plus นะครับ คันนี้นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็จะมีพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ เพียง 8,888 บาทนะครับ พร้อมฟรีประกันภัย รับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง 10 ปีนะครับ หรือกรณีลูกค้าดาว 25% ขึ้นไป หรือมี เงินออกรถนะครับสูงนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99 นะครับ ก็ จำนวนระยะการผ่อนอยู่ที่ 4 ปีนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับทักแชทมาคุยกับพี่แยมได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ หรือจะโทรมาหาพี่แยมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ยังไงวันนี้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ากับรถ MG นะครับ